สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไบรท์น้ำตาคลอเปิดใจหลังสูญเสียคุณแม่วันที่ 24 มีนาคมที่ศาลาบุพการีอนุสรณ์วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนกรุงเทพสถานที่บำเพ็ญกุศลและสวดอภิธรรมศพคุณแม่มนทิราจันทร์พุฒมารดาของไบรท์ พิชญทัฬห์ผู้ประกาศข่าวชื่อดังไบรท์ได้เปิดใจด้วยน้ำตาหลังสูญเสียว่าคิดถึงคิดถึงมากๆทุกการจากลามันเจ็บปวดทุกทรมานทางใจยิ่งเป็นการจากลาจากคนที่เรารักที่สุดก็คงเจ็บปวดทวีคูณแต่หากมองในทางกลับกันไบรท์บอกลาแม่คนเดียวแต่แม่ต้องบอกลาคนที่แม่รักทั้งหมดลูกสองคนพ่อน้องๆก็คงต้องใช้เวลาจริงๆยินดีกับแม่ที่จะได้ไม่ต้องเจ็บปวดทุกทรมานจากอาการป่วยอีกต่อไป 20 ปีที่แม่เป็นมะเร็งก็จะมีช่วงที่ได้พักช่วงรักษาเข้มข้นผ่าตัดใหญ่ช่วงสบายดีได้พักผ่อนแต่ช่วง 2-3 ปีหลังช่วงพักผ่อนจะสั้นกว่าจะมีเวลาช่วงเวลารักษาและฟื้นฟูยาวนานและทอดออกไปแม่ก็คือแม่ไม่เคยร้องไห้ถ้าจะร้องก็แค่เจ็บปวดเฉพาะหน้าซึ่งแม่เข้มแข็งมากใน 20 ปีมีช่วงผ่าตัดใหญ่ 3 ครั้งนอกนั้นผ่าตัดเล็กๆอีกมากมายแม่ก็อึดและเข้มแข็งมากโดยผ่านมาได้ทุกครั้งจนมาถึงครั้งนี้ที่แม่เข้าโรงพยาบาลนานที่สุดเกือบ 6 เดือนไบรท์เปิดใจว่าการเข้าโรงพยาบาลครั้งนี้เราก็คิดแต่ก็หวังว่าจะผ่านมาได้เหมือนทุกคนเพราะครั้งนี้เข้าโรงพยาบาลเพราะเป็นไข้แต่พบว่าติดเชื้อแต่มีเรื่องอื่นๆตามมาช่วงหลังก็คุยกับคุณหมอว่าเน้นไม่ให้แม่ทุกข์ทรมานไม่เจาะเพิ่มให้เจ็บปวดช่วงท้ายก็คือพักสบายๆอย่างแท้จริงช่วงที่แม่อยู่โรงพยาบาลทางการแพทย์ก็เชื่อว่าแม้จะหลับตาตลอดเวลาแต่ประสาทหูจะดับไปเป็นอย่างสุดท้ายไบรท์ก็จะเล่าให้แม่ฟังตลอดเวลาไปทำงานซึ่งช่วงหลังก็จะตอบรับน้อยลงโดยแม่จะยิ้มพยักหน้ารอยยิ้มแม่ทำให้ผ่านไปได้ในแต่ละวันแม้แต่วันที่จากไปแม่ก็ยิ้มตอนถอดเครื่องแม่ไม่รู้สึกตัวแล้วแต่พอมองไปแม่ก็ยิ้มให้ก็คงเป็นการจากไปแบบที่แม่อยากจะบอกว่าแม่ยังยิ้มเลยลูกก็ต้องยิ้มไบรท์เต็มที่กับแม่มาตลอดไปหาหมอกับแม่ทุกครั้งที่เลิกงานวันที่รู้ว่าเป็นวันสุดท้ายก็บอกแม่ว่าขอให้ไบรท์เข้มแข็งได้ครึ่งของแม่บอกแม่ไว้แล้วว่าที่ร้องไห้เพราะเศร้าเพราะคิดถึงแต่ไม่ต้องห่วงไบรท์กล่าวถึงสรยุทธ์ว่าหลังจากพี่ยุทธออกมาจากเรือนจำวันแรกก็ไปเยี่ยมแม่เลยเมื่อเข้าไปพูดกับแม่แม่ก็ลืมตาขึ้นมาแล้วยิ้มพี่ยุทธบอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงผมออกมาช่วยน้องแล้วแม่ไม่ต้องห่วงจากนั้นก็หลับไปและหลังจากนั้นแม่ก็หลับเป็นส่วนใหญ่ซึ่งก่อนที่พี่ยุทธจะออกไบรท์บอกตลอดว่าพี่ยุทธออกวันที่ 14 มีนา โดยวันสุดท้ายพี่ยุทธได้มาลาแม่นาทีสุดท้ายได้พอดีไบรท์เปิดเผยต่อว่าสิ่งที่อยากขอบคุณคือทีมแพทย์ทุกท่านและแฟนข่าวไบรท์เล่าให้แม่ฟังตลอดทุกกำลังใจมีความหมายส่วนเงินทำบุญอยากให้แม่เป็นสะพานบุญให้คนที่มาร่วมไว้อาลัยได้บริจาคเงินเข้ามูลนิธิรามาธิบดีโดยจะบริจาคให้ผู้ป่วยยากไร้เรื่องมะเร็งเข้าใจความทุกข์ของผู้ป่วยมะเร็งป่วยกายก็มากพอแล้วต้องไม่มีเงินรักษาอีกหากใครต้องการช่วยเหลือก็สามารถบริจาคเข้ามูลนิธิรามาธิบดีได้ส่วนใครที่ต้องการทำบุญกับครอบครัวก็ได้คุยกับทางวัดไว้แล้วว่าจะนำไปช่วยเหลือทางวัดซื้อเก้าอี้ให้กับผู้ที่มาเรียนธรรมะต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ